สงกรานต์นี้ แนะนำโลชั่นกล้วยหอมว่านหางจระเข้ขนาด 120 กรัม พีคตรงที่มีไนอาซินาไมด์และวิตามินอ e เป็นส่วนผสม จะช่วยคืนความชุ่มชื้นไม่แห้งคัน ยังช่วยปรับสีผิวให้ดูสม่ำเสมอดูดี ผิวกระจ่างใส ไม่ขายแถมฟรีเมื่อซื้อผลิตภัณฑ์มิสดีหรืออโรเมนตินครบ 700 บาท ไม่งั้นก็ซื้อครบ 400 บาทก็แถมสครับคิดอีกเช่นเคย หมดเขต 30 เมษายน 2568 หรือจนกว่าของจะหมด ย้ำอีกที ย้ำอีกทีอโรเมนตินร่วมแคมเปญนี้ด้วยนะจ๊ะ
สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสเตอร์ดี ทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นหมายเลขโทรศัพท์ 092 384 1222 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ Line ID Mr. D Dong Line ID Mr. D Dong 2 Line ID Mr. D Dong 3 หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่ง Mr. D
แล้ววันนี้ก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดประหลาดขึ้นอีกเรื่องหนึ่ง คืออะไรท่านฟัง ม็อบครับม็อบนี่มันประหลาดจริงๆนะ เห็นไหมท่านฟัง วันนี้มานะม็อบมาด้วย นะครับมาแล้วมานะทั้งที่เขาเลื่อนไปแล้วพรบคาสิโน นะครับ วันนี้มานะ ทั้งที่เขาเลื่อนไปแล้วมันไม่มีเหตุจะต้องมาแต่มาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนนะฮะก่อนหน้าที่จะถึงวันนี้เนี่ย เมื่อวานนี่นะครับก่อนที่จะมีเหตุการณ์เลื่อนพรบ Entertainment Complex ออกไปเนี่ยนะครับปรากฏว่าช่วงกลางวันเนี่ย ผมก็เช็คกระแสหลังจากที่ออกจากรายการเมื่อวันจันทร์นะครับ ออกจากรายการปุ๊บเนี่ย ในคืนวันจันทร์เนี่ยผมก็ได้รับกระแสมาแล้ว บรรดาพรรคพวกเพื่อนฝูงนะคนที่อยู่ในพื้นที่ พวกเรามีเนี่ยครับแสดงอยู่ในพื้นที่ <laughs> เขาบอกว่าเฮ้ย <laughs> เฮ้ยมาแล้วเว้ยมาชักมาชวนนะฮะ400 400จริงๆก็ให้500หักไป100หนึ่งหรือเปล่าไม่รู้นะราคาจริงๆเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถึงเนี่ยที่มาชวนเนี่ย400แปลว่าอะไรได้มั้งครับแปลว่าเงินมาแล้ว นะครับคืนวันจันทร์เนี่ยเงินมาแล้ว คืนวันจันทร์นี่ผมวิเคราะห์ให้ท่านฟังว่า ม็อบเนี่ยนะมีประเด็นที่เราเช็คจากที่เขาอยู่ตอนนี้กำลังหลักก็คือสันติอโศกนะฮะประมาณ 80-90% ประชาชนทั่วไปเนี่ยยังไม่เห็น แต่หลังจากผมวิเคราะห์ไปวันจันทร์เนี่ยนะครับนั่นแหละครับ <laughs> นะฮะได้ยินแล้วนะครับว่ามีเอโปรมาแจกนะครับเอโปรมาแจกได้แล้วนะฮะได้ยินกันแบบนี้ ทีนี้ครับท่านผู้ชมครับเอโปรมาแจกผมก็คิดว่าพรุ่งนี้เนี่ยมันน่าจะมีม็อบมาแน่ๆจำนวนคนนี่น่าจะ4-5,000 หรือไม่อาจจะต้องอย่างที่ผมบอกให้ฟัง นะฮะจุดหัวเชื้อมันน่าจะเป็นประมาณ 7-8 พันหรือหมื่นคน นะฮะแต่ทีนี้พอรุ่งเช้าปรากฏว่านายกเลื่อน <laughs> นายกเลื่อนนะฮะผมยังโพสต์ใน Facebook เลยนะครับบอกว่าตายโหงแล้ว นะฮะนายกเลื่อนนะฮะม็อบเฮนายทุนโฮ <laughs> พวกเงินออกไปแล้ว <laughs> ใช่ไหมเงินจ่ายไปแล้วบ้าแล้วเขาเลื่อน โอ้ยเวรกรรมเลยนะฮะไม่รู้โดนไปเท่าไหร่แต่ว่าสายรายงานมาข้างหลังเนี่ยเขาบอกประมาณ40กิโล40กิโลนะผมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่เนี่ยนะมันก็มีข่าวในหน้า เนี่ยฮะมีข่าวเข้ามาในโลกโซเชียลเนี่ยครับแกนนำม็อบได้เงินไปนี่คือข่าวที่เมื่อวานนะหลังจากที่ผมได้รับทราบว่ามีการมาชักชวนและแจกหัวละ400เนี่ยนะฮะจากพื้นที่นะเล่าให้ฟังอย่างนี้ ได้ข่าวว่าแกนนำม็อบได้เงินไปแล้ว100 ล้านเขาว่างี้แต่สายผมก็บอก100 วัน100 ล้านนี่นะฮะแล้วแต่นะอาจจะจริงก็ได้นะฮะหน่วยงานความมั่นคง ประมาณม็อบเอาไว้ราว 2,000 คน มารับเงินค่ารถกลับบ้านส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาแถวรังสิตก็ว่างี้นะ ผมไม่รู้นะ <laughs> 100 ล้านถ้ามา 2,000 คนในแกนนำมันงาบไปไม่รู้เท่าไหร่ เยอะเกิน นะของผมนี่อยู่ที่ประมาณนี้แหละครับตัวเลข40 ล้านก็หมายความว่าแจกอยู่ประมาณหลักประมาณสัก 4-5,700 อย่างนี้นะ ก็จะมีม็อบมาประมาณ 7-8 พันถึงหมื่นคนว่าอย่างนี้ นะตัวเลขที่ผมได้มามันเป็นอย่างนั้นแต่ทีนี้นายกเลื่อน นี่บอกให้ฟังไงเลื่อนชิบหายวายป่วงนะครับม็อบเฮนายทุนโฮไม่มีใครคิดหรอกครับว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะเลื่อนในวันรุ่งขึ้น นะครับแต่ปรากฏว่าเนี่ยนะครับ ในที่สุดเนี่ย ก็ไม่รู้ ไอ้ที่เราลือที่เราเห็นมาเนี่ยมันก็เป็นสมมุติฐานนะครับแต่ทีนี้พอรุ่งเช้าเนี่ยมันก็เกิดเหตุเนี่ยม็อบมา เห็นไหม <laughs> ม็อบมันก็มาจริงๆ และปรากฏว่าเรื่องราวที่เราคิดกันไว้เมื่อคืนเอาว่าแจกไปแล้วแล้วจะทำยังไงกันวะอ้าวในที่สุด นะฮะ ก็งาบไปแล้วนี่หว่า กินข้าวเข้าไปแล้วก็ต้องลุกขึ้นไปทำงานใช่หรือไม่เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า <laughs> ก็ต้องทำแต่ทีนี้ท่านผู้ฟังครับบอกให้ฟังหน่อยนะฮะ ไม่มีภาพมุมสูงใดๆเลยนะผมดูแล้วเนี่ยนะครับกระล่องกระแลงคนจำนวนเท่าไหร่รับทราบมิได้ ผมบอกนายทุนก่อนนะถ้ามีการแจกจริงนะ นายทุนครับ มันโกงคุณแล้วแหละ <laughs> ถ้า40 ล้านมีจริงนะมาเนี่ยแม่งไม่ถึงพัน อย่างนี้มันงาบไปเท่าไหร่แล้วนะบอกนายทุนด้วยก็แล้วกันนะครับทุกฟัง นะเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ อ่ะ ส่วนเรื่องราวของการเลื่อนEntertainment Complex ออกไปก็ลือกันเยอะ ว่าโอ้ยโดนพรรคร่วมบีบ นะครับจนอุ๊งอิ๊งจะต้องถอย รัฐบาลคงจะร้าวแล้วแตกแล้ว นะครับ แล้วก็วันนี้ก็เนี่ยฮะมีลูกชายเนวินออกมาอย่างนี้อีก ใช่ไหม นะฮะมาอย่างนี้อีก ก็คงจะลือกันใหญ่นะฮะแล้วตอนนี้สื่อเสี่ยมทั้งหลายก็พยายามจะยุ แตกแน่นอนแตกแน่นอนหลายฉบับท่านผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวพักสักครู่มาดูกันครับ ว่าเรื่องเบื้องลึก ของการเลื่อนพรบคาสิโนนั้นโทษเห็นไหมผมต้องเรียกพรบคาสิโนมันไม่มีตัวย่อมันถนัดปากอะนะครับพรบเอ็นว่างั้นเถอะ การเลื่อนพรบคาสิโนเนี่ยมันของก้าวไกลเขานะของเราไม่ใช่นะของเราพรบ Entertainment Complex มีคาสิโนอยู่แค่ 10% ส่วนของไอ้ก้าวไกลนี่ 100% คือกาสิโนหมดวันก่อนนะครับเชียร์กันในสภาหน้าละลื่นเลย
กฎหมายประเทศ
นะครับหน้าละลื่นเลยวันนี้แม่งค้านคาสิโนแล้ว
หลากหลายไม่รู้จะฟังจะเชื่อใคร
นะเอาคาสิโนมายัดให้เราเราไม่ใช่เนี่ยมันยังยัดให้เราแล้วมันก็ค้าน
เหลืองแดงดำฟ้า
<laughs> นะฮะ
แต่ความจริงนะมัน
ดูความเหลวไหลของทางนี้อ้าวพักสักครู่ครับเดี๋ยวมาดูกันว่า
ฉัน
เรื่องของการเลื่อนพรบ Entertainment Complex เนี่ย
แล้วเธอจะรู้เท่าทันทุกเรื่องเล็กเรื่องใหญ่
เบื้องลึกเบื้องหลังมันเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะมา
ใครจะหลอกเราจะโกงจะกินบนหลังเราก็ทำไม่ได้เพราะพวกเรานั้นรู้ทัน
สรุปให้ฟังครับพักสักครู่ครับ รู้สึกว่า StreamYard จะกลับมาแล้วผมก็มีสไลด์ใช้แล้วท่านฟังเอาไหนๆมีแล้วก็
เจตนาเขาไม่รู้ว่าดีหรือว่าร้าย
ซะหน่อยนะ <laughs> รีวิว เมื่อกี้พลาดไปนะไม่มีเลยรีวิวนิดนึงนะฟังครับสั้นๆครับคือท่านผู้ฟังที่ใช้แล้วเขียนมาบอกว่าผมสนับสนุนสบู่ของคุณโด่งนานแล้วนะครับโดยเฉพาะมะกรูด นะฮะดีจริงๆ แล้วก็รายการนี้ได้สาระล้วนๆขอเป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับทั้งที่เป็นกำลังใจให้กับผลิตภัณฑ์มิสดี ซื้อไปใช้แล้วก็มะกรูดนี่นะครับเป็นผลิตภัณฑ์เป็นสบู่ที่หลายคนใช้แล้วติดใจโดยเฉพาะคนที่ผมสั้นผู้ชายอะไรอย่างนี้นะใช้สะดวกมากเพราะมะกรูดนี่ถ้ามันครับสบู่มะกรูดเนี่ย มี shea butter ก็จริงนะมีมะกรูดอยู่ในนั้นนะครับแล้วก็สามารถใช้ทั้งล้างหน้าล้างตัวเนี่ยนะครับเป็นอเนกประสงค์แล้วก็สระผมได้ด้วย แต่ต้องใช้ครีมนวดคู่กันไปสำหรับคนที่ผมยาวนะฮะ แต่ถ้าผมสั้นๆนี่สบายเลยก้อนเดียวนะใช้ได้หมดเลยแล้วก็ดีทั้งเส้นผมลดอาการคันต่างๆนี่ดีมากคนติดใจใช้มะกรูดกันเยอะนะครับทุกท่านอ้าวยังไงก็ตามถ้าสนใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็ สามารถสอบถามได้ที่ศูนย์ส่งทางไปรษณีย์ตามเบอร์โทรศัพท์ที่แจ้งเอาไว้ในรายการนะฮะทุกท่านครับ